เจ๊เหม็นพี่แซนจริงปะ เอาหน้าข้างนี้ไม่เหม็นเนาะ
จริง
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
อ๋อ ชอบทำให้เสียความรู้สึก
เอ้า
กูเหม็นอะไม่อยากให้เข้าใกล้
กลิ่นมันยังไงกลิ่นอะ
เหมือนมึงเอาขี้มาไป
อุ้ย
เฮ้ยมันเหม็นขนาดนั้นเลย
พอมันจะมาแบบเข้าใกล้มาหอมอะไรก็แบบไม่อยากให้มันเข้าใกล้
เจ๊เออทำไมคนท้องอย่างเจ๊ไม่มีสิวปกติคนท้องีสิวเยอะนะ
ม คนส่วนใหญ่ที่เป็นสิวอ่ะเขาไม่รู้แล้วคนที่ท้องอ่ะเขาไม่สามารถใช้ตัวรักษาสิวได้แต่เราอ่ะมีตัวไบโอไมตัวนี้ไงที่คนท้องใช้ได้มันช่วยลดการอักเสบของผิวช่วยลดการอักเสบของสิวต่างๆบนใบหน้าอะไรเงี้ยเวลาจากท้องทุกครั้งเลยจากกระจะอีฟอะเวลาเป็นสิวตอนท้องอะค่ะก็จะเอาไบโอไมตัวเนี้ยทาเนี่ย เมื่อวานมันยังเป็นเม็ดๆเลยเนี่ยหายละก็เอาตัวนี้ละทานะคะใครที่แบบว่าไม่ได้ท้องก็ใช้แต้มสิวคู่ไปด้วยแต่ว่าคนท้องใช้แต้มสิวไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มี
อืม
BHA แต่ตัวนี้ไม่มี BHA นะคะมีแต่ตัวสารสกัดที่ช่วยลดการอักเสบเพราะฉะนั้นคนท้องหรือว่าผิวแพ้ง่ายเป็นสิวผิวติดสารนะคะก็ใช้ไบโอไมตัวนี้เลยนะคะมันช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวได้ค่ะก็รีบไปสั่งซื้อตัวแทนแล้วกัน